อ่ะสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับก็หลวงพ่อกีไปแล้วตอนนี้มาหลวงพ่อตีบ้างนะครับหลวงพ่อตีบางคนเอ๊ะหน้าตาหลวงพ่อเป็นยังไงไม่เคยเห็นนะครับอันนี้เลยหลวงพ่อตี หน้าตาท่านเป็นแบบนี้เลย นะครับ อ่า วัดเดียวกันหลวงพ่อตีเนี่ยถ้าเอาความประวัติความเป็นมานะครับท่านเป็นหลาน หลานของหลวงพ่อกีนะครับคือ ว่ากันง่ายๆเขาบอกว่าพระวัดนี้เนี่ยพระสายนี้เนี่ยวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยท่านมาจากสายวัดประดู่พ่อกีเนี่ยท่านสายวัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อตีเนี่ยก็ต้องเรียนรู้สายวัดประดู่ทรงธรรมเช่นกัน ลายมืออ้าวว่าที่ลายมือเขาบอกว่าหลวงพ่อตีหลวงพ่อกีโอ้โหเหมือนกันเหลือเกินต้องเหมือนกันครับเพราะเขาจับมือกันจาน เขาเวลาเขาเรียนเขาสอนกันเนี่ยเขาจับมือจับมือเขียนมันจะเหมือนกันนะครับแต่มันมีข้อแยกแยะได้นะครับ อันนี้อันนี้แบบชัดเจนนะอันนี้หลวงพ่อตีนะ กัลปังหาขาวอ่า กัลปังหาขาว ดูลายมือนี้นะดูลายมือหลวงพ่อตีนะและดูลายมือหลวงพ่อกี หลวงพ่อกีเนี่ย ลักษณะลายมือเนี่ย จะตัวเล็กแล้วคมนะครับแต่หลวงพ่อตีเนี่ยลักษณะลายมือจะตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับแล้วยันต่อยันเนี่ยเวลาการต่อยันเนี่ยหลวงพ่อตีแกจะจานปั๊บแล้วขึ้นใหม่แต่หลวงพ่อกีเนี่ยแกจะจานครั้งเดียวแล้วตัวเป็นตัวตัวเดียวเลยนะครับ ก็เนี่ยอันนี้อันนี้คือโชว์นะครับอันนี้คือหลวงพ่อตีนะครับนี่เป็นงานะครับนางงาทั้งดุ้นเลยนะครับ อ่า แต่ตัวนี้เป็นหลวงพ่อกีนะครับอ่าอันนี้จานตัวใหญ่ก็ใหญ่ตามนะครับอ่านี่หลวงพ่อหลวงพ่อกีนะครับอันนี้หลวงพ่อตีนะครับอ่าตัวครูนะครับอ่า นะครับตัวครู ก็ลองดูครับ ก็ เรื่องราวหลวงพ่อตีเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยเป็นคนที่นับถือมากหลวงพ่อเพราะผมไปอาบน้ำมนต์กับท่านบ่อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับโอ้โหประสบการณ์นะครับเขาเรียกเหรียญโชคดี เป็นหน้าเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ เจ้าแห่งทรัพย์นะครับอันนี้เจ้าแห่งความสำเร็จทั้งปวงนะครับมหาอำนาจบารมีนะครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ อ่าเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยเป็นเนื้อ เนื้อนำเลิกนะครับสัตตลิศนะครับอ่าแล้วก็จะมีเนื้อทองขาวนะครับก็คืออัปปาก้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินอ่าเนื้อเงินนี่ อันนี้เนื้อเงินนะครับบอกบอกบอกท่านผู้ชมเลยนะใครมีนะ มาให้ผมเช่าได้ผมต้องการมากเลยเพราะว่า ลูกค้าต่างชาติทางจีนทางสิงคโปร์ทางฮ่องกงเขาต้องการ ใบสั่งนะครับเนื้อเงินเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเนื้อเงินเนี่ยสวยมากแล้วก็แล้วก็เขาเวลาเขาไปเลี่ยมไงเวลาไปเลี่ยมมันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยครับเลี่ยมกลางสร้อยเอาไปแต่งสร้อยนะครับใครมีเนื้อเงินติดต่อมาผมประจำอยู่ที่สนามพระเครื่องสยามรวมใจนะครับตลาดเสหนั่นนั่นเองนะครับ อ้าววันนี้นะครับ บอกข่าวดีกว่า อ่าวันนี้นะ ห้าท่านแรก อ่าห้าท่านแรกนะ ใครแชร์คลิปวิดีโอผมนะ แล้วก็ลงทะเบียนชื่อมาในคอมเมนต์นะห้าท่านแรกแชร์แล้วแชร์แล้วคอมเมนต์มาในที่อยู่มาในใน ความคิดเห็นนะคอมเมนต์มานะห้าท่านเอาแค่ห้าท่านนะ เดี๋ยวผมส่งให้ถึงบ้านเลยคนละองค์ นะครับหลวงพ่อตี๋ล็อกเก็ตรุ่นสองนี่รุ่นแรกเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่นี่รุ่นแรกอันนี้รุ่นแรก อ่าอันนี้เป็นล็อกเก็ตรุ่นสองนะครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นสองข้างหลังนะครับด้านหลังก็จะฝังนะครับเป็นมีจีวรมีตะกรุดนะครับมีเกศาท่านแล้วก็รวมผงพุทธคุณนะครับมีแร่ นะครับ มีแร่อันนี้เขาแร่เพชรหน้าทั่งนะครับก็โอ้โหอันนี้สุดยอดครับหลวงพ่อไม่ได้สร้างยังไม่ได้สร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับยังไม่มีเหรียญรูปเหมือนท่านมีแค่ล็อกเก็ตนะครับ อ่าหลวงพ่อเป็นพระที่น่ากราบมากนะห้าท่านแรก อ่าห้าท่านแรกเดี๋ยวผมส่งให้ถึงบ้านเลยทิ้งที่อยู่ไว้นะครับแชร์คลิปวิดีโอให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านถึงบ้านเลย ทิ้งชื่อที่อยู่ไว้นะครับ ในแฟนเพจนะครับก็ วันนี้นะครับผมจะบอกว่า ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับ พี่น้องชาววงการพระเครื่องทุกท่านนะครับแล้วก็สมาชิกร้านค้าภายในสนามพระเครื่องสยามรวมใจของเรานะครับ คราวหน้านะครับก็จะมีข้อมูลเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากท่านทุกท่านฝากท่านผู้ชมทุกท่านแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็ใครสนใจ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง เรื่องเครื่องรางของขลังนะครับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้รับใดๆก็ตามนะครับที่อยากจะรู้อยากจะมีความรู้อยากจะรู้จริงอยากจะเข้าถึงนะครับก็มาปรึกษาผมได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับท่านที่ท่านใดที่สงสัยว่าพระตัวเองแท้ไหมใช่ไหมส่งมานะครับใน ข้อความเรานะครับ inbox เราของสนามพระเครื่องสยามรวมใจในแฟนเพจเรานะครับเราตอบให้นะครับ จะบอกกันอย่างนี้กติกาคือตอนนี้แฟนเพจเราเยอะนะครับส่งภาพมาวันหนึ่งเป็นพันเราไม่ไม่สามารถตอบให้ท่านได้หมดแต่นะครับจะพยายามตอบให้หมดนะครับแต่ที่อันไหนที่เรา อ่าตอบท่านว่าแท้ละเราจะพยายามจะตอบจากพระแท้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายน้ำใจกัน อ่าอันไหนที่ไม่แท้หรือที่ ไม่ใช่เป็นเก๊เก่านะครับเราพยายามจะไม่ตอบท่านนะครับแต่ถ้าตอบอันไหนตอบได้นะครับส่งมาหลายๆรอบเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ นะครับวันนี้ผมโทนบางแคนะครับในนามของตลาดพระ นะครับสนามพระของสนามพระสยามรวมใจตลาดเสหนั่นก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวไว้เทปหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ